ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช a n n l ซีอด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม his man absolution นะครับคือว่าไอเกมนี้เนี่ยมันลดนะครับลดราคาในสตรีมก็เลยจัดเลยจัดไปแล้วก็จะมาเล่นใน n w w เกมนะครับ normal พอไม่ยากไม่ง่ายอย่างอื่นจะยากเกินไปป่ะเอางี้แหละ normal นะครับ Listen to me. ถือว,ว่าภาคนี้เนี่ยการาฟิกเนี่ยระดับโอ้โหเรียกว่าสุดยอดอะภาพสวยมากครับนี่พี่เบงของเรานะครับ ผู้ที่มีบาร์โค้ดหมายเลขสิบ<ต>เจ็ดก็ดูแก่ลงไปเยอะเลยเนาะดูน,นะครับนี่มีซิวเวอร์บอลเลอร์คู่ใจสัญลักษณ์ประจำฮิตแมนครับ <warning you. S 1> สังเกตว่าโคดด้านหลังนะครับนักฆ่าเรียกว่าโคดอ่ะก็ฮิตฮิตแมนก็ยังคงเป็นเกมที่มีหลายแบบนะครับในการจบเกม หรือว่าจัดการกับศัตรูนะครับจะทําให้เป็นอุบัติเหตุหรือว่าจะทําให้เป็นยังไงอะหรือจะเดินเข้าไปยิงเฉยๆเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ก็จะมีแต้มใช่ป่ะแต้มก็ขึ้นอยู่กับการที่เราท,ราทำภารกิจนะครับไอ้โมนี่ใครวะ i appreciate you taking this assignment 47 it is never easy targeting our own but diana burnwood's treason must be dealt with i would send in one of the teams when what the of reasons are irrelevant exactly good luck good luck 47 47 <coughs> นั่งรถไดตทิมมาเรียบล้อให้มึงทะลึ่งอ่ะไม่รู้จัก47ซละ ได้ซื้อ DLC เสริมไปด้วยนะครับก็จะมีพวกอาวุธพวกชุดต่างๆนานานเนี่ยเอ่เริ่มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดูกราฟริกกันดิสเพย์โอเคประมาณนี้แหละนี่ครับกราฟิกปรับร,ระดับมีเดียมนะครับภาพก็จะออกมาประมาณนี้ let's look at the interface in the lower left corner the blue bar indicates your health next to it is the radar use it to keep track of enemies objectives and exit points in the lower right corner, you, can see you have selected and if it's hidden next to the weapon the yellow bar indicates how much i need it if it is depleted you cannot rely on a according ICA to division เริ่มเริ่มเริ่มไม่รอช้าครับเข้าเขตแมนชั่นกล่าวข้างหน้ามีอยู่หนึ่งตัวนะเราต้องย่องไปนะครับนี่แล้วมันจะมีไอ้พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะเราโยนไปปุ๊บมันก็จะสนใจนะครับ แล้วก็ไม่จะเป็นต้องจัดการนะครับผ่านได้ผ่านไปสเปกอ๋อมีที่โคเวอร์ด้วยตรง,งนี้มีย่งตัวต้องจัดการปะย่องนับย่อง อุ้ยสต๊ออุ้ยสต๊บตบพึ้นต่อยอุ้ยไอสัตตัวอีดิอุ๊ยนี่นะมึต่อยกับกูเหอมึงยาวนี่อ่งไอนสัตว์ต่อยกันสักนานเลยนะดำดำดำมัลงไปหลับให้สบายนะพวก มีทางไปวะกดตัวค<ว><ะ>ิว Q อสเน็กคอสเพลสเฮ้ยนี่นี่นี่มีหนึ่งตัวตามมันไปสีเหลืองๆอะไรวะดูสอยหัวแม่งเลยนะมึงนี่ โป่งเรียบร้อยโอ้โหแล้วก็ลากมันไปเก็บศพนะเมื่อกี้มีไอ้ถังเก็บศพป,ปะ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดำลงไปเลยอ๋อมันจะเป็นที่เก็บลูกเทนนิสปะ่ะที่เก็บอุปกรณ์กีฬาไป เธอปืนไว้นะครับตรงนี้เป็นเอ็กทีปเช็คพอยต์อ๋อเซฟเช็คพอยต์นะครับไปเรื่อยๆโคเวอร์ได้กดคอนโทรลจะเป็นอินซิงนะอินซิงก็คือสัญชาตญาณของนักฆ่านั่นเองที่เพิ่มมาใหม่ในภาคนี้ แฟดเช้งโคเวอร์โอเครู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแอตแทกได้อะตรงหัวมีหนึ่งตัวนะครับยิงดีป่ะยิงเดี๋ยวแม่งรู้อเสัตว์ทางนี้ไปได้ไหมเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับโคเวอร์เกือบเห็นแล้วมึง ชื่อไปเสร็จกูแน่เรียบร้อยลากศพมันมาไม่ต้องกลัวครับ47ของเราโหดอีแล้วลงไม่นอนเก็บหนังสือมาเอาไว้โยนได้นะครับ นี่นี่มัน,นมีกระทังอยู่มีกระถ<า>ังเราโยนใส่กระถังแม่งเลยปาบเรียบร้อยเป็นไงล่ะกดอินซิงดูดิอ๋อรูปไฟก็จะเป็นแบบว่ารู้แต่ทำให้เรารู้นะว่าศัตรูจะเดินไปทางไหนงั้นหรอเอ,อ้าไอตัวนัน้นมันไม่มาว่ะ ไงดีวะดูยิงแม่งเนี่ยเรียบร้อยสัตว์ตัวนี้มันจะเดินกลับไปปะไม่เดินหรอไปงั้นผมก็ไปเลยแล้วกันนะครับลากศพมันมาด้วยทิ้งลงน้ำได้ปะอ้าวได้ด้วย ชึบลงไปตอนนี้มันยังไม่เก็บได้หมรอวะน่าจะยังนะครับเปิดประตูเยี่ยมโคเวอร์รอเฮ้ยมนะีมีดมีมีด,ด,ดมาทางนี้หนึ่งตัวนะครับเอ้เป็นาามาแล้วเปนมาละ อ้อมอ้อมผักลงไปเรียบร้อยสบายครับชิวๆไม่นะลงไปซะมีคนสวนยิงหนึ่งคนเหรอคนสวนยิงหนึ่งคนยิงเลยได้ไหมยังยัง,<ร>ง,งคอนโทร นี่ขวาม,มือจะมีชุดให้เราเปลี่ยนนะโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนสบายได้ชุดใหม่แล้วนะบอล็อกตรงหน้าก็จะมีมันคุยนอยู่มันคุยนอยู่เหรอคอนโทรลบหน้านับลบหน้า โคตรฉลาดหลบหน้าบอกอะหลบหน้าอ <content. S 2> ่ะม in in ึงนี่พอติเซเว่นหลบๆถ้าไม่หลบหน้าเดี๋ยวมันจะจำได้นะว่าไอ้เราเนี่ยไม่ใช่พวกมันมีอะไรให้ทำอีกไหมหันหลังนับดูดิให้ทำอะไรอ่ะ ให้เข้าประตูนั่นเหรอเฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มีให้ทำอะไรฮึบหมุนฝนตกฝนเทียมมาหลบหน้าหลบหน้าวิ่งเหี้ยมันรู้ไงดีวะ จะมาพูดอะไรกับกูเออไอิสว์เลยเอ๊ะไ้ยังไงนะมึงหลีกมึงหลีกมึงหลีกมึงลงวางปืนต่อยแม่งเลยสัตว์มึงจะยิงทำไมมึงจะยิงทำไมฮะชิบผายแล้วมีคนรู้แล้ว ไม่เนียนแล้วดบมันลงไปกนอนชิบหายมีคนมาแกไขสถนานการณ์เฉพาะหน้านะครับนี่ไง,น,ไงนาย,คนนายใครไปฟ้องไว้เอ้ยลากศพมันมา long You were disguised as a guard. In this disguise, you are allowed to be in all outside locations. Be mindful that other guards see through your disguise keep So keep... The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for ไปอย่าเสียเวลานะครับโอมึงขยับดิเดินเดินเดินเอสโหมึงทำขนาดนี้เลย พอตี้เซเว่นไม่เคยเกรงกลัวอะไรอยู่แล er> ้วนะครับดึงแม่งลงมาเลยไอ้สัตว์ตัวนี้มีหนึ่งตัวจัดการโหดได้ไหมมีนะสัตว์คอตายซะ โคตรว่ะเป็นชุดนับได้แล้วนนเซฟเ,เ,เช็คพอยต์ก่อนเอาไนไว้หนดีทิ้งลงหน้าต่างดีไหมไป <laughs> โยนแม่งลงไปเลย เฮ้ย hey, จริงๆมันมีแก้วกาแฟอยู่เนี่ยไปเลยแล้วกันกดอินซิงดูดิแมนชั่นแอคเซสเอฟดับเบิลเิคิลิตีปิดกล้องวนจรปิดอ่ะ โอเคได้แล้ว,เ,วปเปิดประตูเอ้ยมึงรู้รหัสผ่านด้วยมีอะไรบ้างครับที่ยิทแมนเราทำไม่ได้ทำ <c oughs> ได้ทุกอย่างครับ forty seven หลบหน้าก่อนดิสัตต์เอ้ยมาทําไงวะเป้าหมาย ตรงนี้เหรอโค้ดเนมชิคเก้นสเลเยอร์ขึ้นแป้งบนก่อนดีปะ่ะอินสติงดูดิตรงนี้จะมีอ๋อนั่นน่าจะเป็นคนหน้านะครับแต่งชุดวรรการเลยอ่ะหน่าเป็นพวกแบบผู้คุมอ่ะ ตรงน,นี้มีหนึ่งตัวหนึ่งตัวเดี๋ยวโยนไอ้นี่เรียบร้อยเราก็จะเดินไปจัดการมันนะไอสัตว์เดินเย็ยบมีดละ<ค><ณ>ตายซะนี่นะโอโ้โหโคตรโหดมึงโหดเอาใจกูไปเลยโอ้โหแต้มแต้มรถยุ่งละ ไม่เป็นไรนะครับแต้มมันก็ช่างมันไม่สนใจครับเล่นตามสไตล์เราเฮ้ยได้แต้มคืนมาละโอเพนวินโดไม่นะเปิด ไอ้นี่นะที่คุมหน้าต่างเนี่ยไอหัวหน้ากาดเฮ้ยกูถือปืนมึงไม่เห็นอ่ะกูฆ่ามึงเลยแล้วกันอุไอสัตว์เอ้ยไม่ไม่โดนไม่โดนโดนอุ้ยไอสัตว์เอ้ยโอ้โหแม่งเก็บคีย์การ์ดก่อนเลย โอ้โหลากมันลากศพก่อน,อนยิงพลาดไว้แย่โอ้โหเป็นรูเลยศัตรูรู้หมดเงี้ยไงเปิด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 ,ปดมึงเอาหลังเปิดประตูก็ได้นะเอาหลังเอาหลังดันประตูอ่ะก็เปิดละได้เต็มขึ้นมา130 ดูดิต่อไปทำไรได้คีย์การ์ดมาแล้วก็ต้องไปนี่นี่ประตูนี้อินดอร์เข้ามาแล้วใครแม่งส่งสัญญาณมาหาเราวะ ย,ยิงเล่นนะป่ะเฮ้ยมันไม่ให้เรายิงอ่ะยิงไม่ได้นะครับโอเพนประตูโอเพนเดอร์ <the> โอ้โหใครอาบน้ำวะหุ่นนีเรเลวจริงนะ เอ้ยไปยิงเขาทำไมรอเดี๋ยวไม่ทันแล้วอ๋อไม่มีคำวามมา่าปานีครับมึงเอาผ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยกี่กูยังเห็นมึงอาบน้ำอยู่เลย

you, 47. We used to have honor. Diana, I... Know. No. I had to take her away from the doctors. I knew... haven't found know. understand. Fuck. Something's not right. You won't last long. There's no time. You still have a chance. In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please. Do not let her turn into you. Promise me. I promise. I <laughs> promise. But shift, spin, Running is easy and makes it easier for your enemies to spot you. Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great note that while you are focusing on your targets, you expend อินซิงกดตัวคิวหนึ่งสองสามสี่สี่น่ะสี่น่ะโอ้โหไม่เหลือเคขี้ยะนี่ก็น่าจะเป็นการฆ่าแบบใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ เปลี่ยนชุดก่อนดีป่ะ <c oughs> <c oughs> นี่เี่ยโคตรฟิตอ่ะเอาชุดกูคืนมาไม่เอาชุด,ม,ม,ชดมึงอ่ะเอาช่างแม่งชุดนี้แหละ <c oughs> ไปแงะประตูอีก ปิดม่านก่น you know who อนเธอรู้ไหมใช่ไหมใครอะรูเ้เธอตายไปแล้วใช่ไหมเดีไปไหนกันนะ่ะเ,เข้นไปบนรถ excellent work 47 bring the girl to the extraction point oh what part of bangkok are you in why did the agency want you i don't know i guess i might have diana did this for you why Please, she was my only friend. She took me away from the doctors. Tell me about the doctors. It's oh, really blurry. Like, really bad dream. Why? We need to go. Sir, there's nobody here. I think the asset's gone AWOL. จะได้จัดการนายโฟรติสเซนอันอเล็กวิปป่อนฮิวดิงแฮนดิ้งแฮนดิ้งอะไรเนี่ยสกิปเลยกันโอ้โหหมื่นห้าอหมื่นหนึ่งเองอะโอเค a p e r s o n a l c o n t t a c t ก็จบไปแล้วนะครับกับ Hitman พาร์ทแรกของเราแล้วเจอกันในพาร์ทที่2นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปละ